สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะวันหวานก็จะมาแจกสูตรเมนู ชานมไข่มุกลาเต้สูตรพิเศษ หอมหวานอร่อยกลมกล่อมค่ะ ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยหอมหวานของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ มิตรผลโกลเด้นไซรัปน้ำเชื่อมเข้มข้นจากอ้อยธรรมชาติสีเหลืองทองสวย ส่วนผสมที่จะช่วยยกระดับเครื่องดื่มในทุกด้านเลยค่ะ รสชาติหวานกลมกล่อมไม่หวานโดด ให้รสชาติหวานคงที่สม่ำเสมอ ชงเครื่องดื่มออกมาแล้วมาตรฐานเหมือนกันทุกแก้วเลยค่ะ และยังมีกลิ่นหอมจากอ้อยธรรมชาติอย่างมีเอกลักษณ์ด้วยนะคะ แถมยังสะดวกใช้ง่ายประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลาต้มน้ำเชื่อมเองด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นหนึ่งส่วนผสมในเมนูชานมของเราในวันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะมาสกัดน้ำชากันก่อนเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นเฟรนช์เพรสนะคะ จะใส่ผงชาไปที่ สอง ช้อนโต๊ะ จะเป็นชาไต้หวันหรือว่าชาอัสสัมก็ได้ค่ะ จากนั้นเติมน้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนให้ใบชาจมน้ำ จากนั้นพักทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยกรองเอาน้ำชานะคะ ระหว่างรอเราก็จะมาทำส่วนผสมของนมเตรียมไว้เลยค่ะ อันนี้จะทำเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ จะทำเป็น layer แยกชั้น ชั้นของนมแล้วก็ชั้นของน้ำชาค่ะ ในส่วนของนมนะคะ จะใช้นมสดอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็จะใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นมิตรผลโกลเด้นไซรัปนะคะ อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยนะ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลย ในส่วนของนมนะคะ จะมีส่วนผสมอยู่แค่นี้ พอคนให้เข้ากันดีแล้วก็จะพักไว้ก่อน ต่อไปไปทำในส่วนของน้ำชาที่เราพักทิ้งไว้ต่อกันเลยค่ะ จะกรองเอาน้ำชาอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นจะใส่เป็นครีมเทียม สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้ครีมเทียมละลายเลย พอละลายดีแล้วเราก็จะได้ในส่วนของน้ำชาแล้วค่ะ ก็จะได้ทั้งสองส่วนแล้วนะ ทั้งส่วนของนมแล้วก็ส่วนของน้ำชาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เตรียมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาเลย จะใส่เป็นไข่มุกด้วยนะคะ ซึ่งไข่มุกของเราวันนี้จะใส่ไข่มุกที่ใส่เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลโกลเด้นไซรัปลงไปด้วย สามารถใช้แช่ไข่มุกทดแทนน้ำตาลทรายแดงได้เลยค่ะ ช่วยทำให้ไข่มุกมีความเงาวาวไม่ติดกันเป็นก้อน ช่วยทำให้ไข่มุกมีความหอมหวานอร่อยขึ้นด้วยนะคะ ก็จะตักใส่ลงไปในแก้วแบบนี้ได้เลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบได้เลย จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ พอเติมน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วก็เทในส่วนของนมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของน้ำชาเทราดลงไปด้านบนได้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อยนะคะ ด้านบนเดี๋ยวเราจะใส่เป็นฟองนมด้วยค่ะ ก็จะตักใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย จากนั้นก็จะตักตัวน้ำเชื่อมมิตรผลโกลเด้นไซรัปราดลงไปด้านบนแบบนี้ค่ะ สีเหลืองทองสวยน่ากินมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับชานมไข่มุกลาเต้สูตรพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย รสชาติก็อร่อยด้วยนะ ซึ่งตัวน้ำเชื่อมมิตรผลโกลเด้นไซรัปนะคะ เขาจะมีความหอมหวานน้ำอ้อยธรรมชาติ ซึ่งเข้ากันได้ดีกับตัวชานมเลยนะคะ ช่วยเสริมให้ชานมมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ไม่ได้หวานแหลมโดดจนเกินไป จะหวานแบบกลมกล่อมนะคะ ยิ่งกินคู่กันกับตัวไข่มุกที่มีความหอมน้ำอ้อยแล้วด้วย ยิ่งอร่อยลงตัวเลยค่ะ ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะสำหรับน้ำเชื่อมมิตรผลโกลเด้นไซรัปขนาด แปดร้อย มิลลิลิตร ราคาเพียง สี่สิบสอง บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป แล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านได้เลยค่ะ สามารถคลิกลงทะเบียนรับโปรโมชั่นได้ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ